ตัว นะลูกอิน อย่าไปมั่วกับคนละชั้น
แม่ฝากลุงหมวดมาพูดกับอินใช่ไหมคะ
<laughs> คุณนายจดให้ผมมาอ่านให้คุณหนูฟังอะครับ
นี่ทำไมแม่ไม่เคยเห็นอินโตสักทีเลยนะ
จะว่าไปอีกทีก็ คุณนายก็พูดถูกเหมือนกันนะครับ
พูดแล้วจะหาว่าคุยนะเว้ยวันก่อนน้องนวลชวนข้าไปกินข้าวด้วย อร่อยสุดๆเลยนะ แถมกินหรูอีกต่างหาก ถุย อือหือ นี่ อย่างน้องนวลเนี่ยนะชวนหมาว่าแต่เองไปกินข้าวเหรอวะถึงข้าเป็นหมานะเว้ยข้าก็เป็นหมาวิเศษเหาะได้เว้ยคอยดูนะข้าจะไปคาบดอกฟ้ามาเชยชมให้ได้เลย อย่าลืมถอดตะกร้อออกนะเว้ย เดี๋ยวจะคาบไม่ได้ ทำเป็นเล่นไป วันที่ข้าพาดอกฟ้ามากินบะหมี่ที่ห้องเนี่ยพวกเองอย่าตะลึงกันแล้วกัน ข้าว่าห้องนี้เนี่ยมีหมาอยู่สองตัวว่า แต่ถึงข้าจะเป็นหมานะข้าก็เป็นหมาพยายามว่ะ นี่จะดมดอกฟ้าถ้าจะรอให้ดอกฟ้ามันร่วงลงมาเนี่ยคงจะได้แต่ดอกแห้วว่ะ เราลองดั้งด้วยไปเด็ดมาถ้าเด็ดไม่ถึงเนี่ยก็ต้องขย่มให้มันร่วงลงมาใช่ไหมวะไอ้เสา
เฮ้ยเองพูดอะไรของเองวะ
แอบฟังข้าพูดอยู่ชัดๆแล้วยังจะมาทำเป็นถามอีกฮะ
เฮ้ยเปล่า
แล้วเป็นไงไปหาน้องอินมาหรือยัง
ไปมาแล้วอ่ะแต่ว่าเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆเขาก็เดินหนีข้าเลย
นั่นไงมิน่าถึงได้มานั่งซึมมาทีอยู่อย่างนี้ สงสัยสิว่าน้องเขาเป็นอะไรทำไมถึงเดินหนีไป
เฮ้ย แล้วพวกเองรู้ป่ะว่าน้องเขาเป็นอะไรอ่ะ
ถ้าเองอยากรู้นะเว้ยเองก็โทรไปถามสิวะมีเบอร์เขาแล้วใช่ไหม
นี่
ดี นี่เลยเอาไป
ผู้ชายคนนี้อาจธรรมดาไม่มีค่าใดและก็
ชมรมค่ายเหรอ เธอก็ควร ตัดอกตัดใจซะ
ชีวิตฉันต้องเป็นเหมือนมินแดกุงที่เสียสละเพื่อฮันตูวาแน่ๆเลย แล้วฉันจะเลิกคิดถึงพี่สาวแล้วนะ
ดีแล้วล่ะยายนวล ฉันว่าเธอก็ควรตัดใจซะเถอะ
เพื่อไม่ให้ฉันต้องเจอกับพี่สาวอีก เธอต้องออกจากชมรมค่ายนี้ด้วยนะ
ฮะ
ฉันตัดสินใจแล้วพรุ่งนี้ฉันจะลาออกแล้วเธอก็ต้องไปลาออกให้ฉันด้วย
เอ้า ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ก็ฉันไม่อยากเจอหน้าพี่สาวไงล่ะ ไปลาออกแทนให้หน่อยนะ
แต่ว่าเธอ
เราจะลาออกด้วยกันใช่ไหมอิน
นวล
เธอต้องไปลาออกให้ฉันนะฉันไม่อยากเห็นหน้าพี่สาวกับพี่แพทอะเห็นแล้วมันปวดใจเฮ้ย แค่นี้นะ
อืม
ฮัลโหล ที่นี่บ้านอภิมหึมามหาสกุลค่ะ
ผมขอสายน้องอินได้ไหมครับ
ฮะ นั่นใครพูดไม่ทราบ
ผมชื่อเสาครับ
เต๋า
ไม่ใช่ครับ เสาครับ
เต๋าเหรอ
ไม่ใช่เต่าครับ ชื่อเสาครับ ฮัลโหลฮัลโหล โถ่เอ้ย
โทรมาบอกตัวเองชื่อเต๋า แหมมันนึกว่าอรัญชลาโง่นะคะอรัญชลาจำเสียงได้ค่ะ
นี่ เรามาวิเคราะห์กันดูซิว่า สาวๆที่เขาคุยกันเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไง
คุณนวลนะคะชอบผู้ชายชื่อเสาแล้วก็มาปรึกษาปัญหาหัวใจกับคุณหนูโอ้ยคุณหนูเราไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยค่ะ
ก็หมายความว่าหนูนวลเนี่ยไปชอบกันในเสา
ค่ะ
แล้วก็โทรมาปรึกษา
ถูก
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นลูกอินก็น่ารักมากดูสิรักเพื่อนรักพ้องนะช่วยกันดูแลให้คำปรึกษาถ้าอย่างนั้นเราก็ห่วงไปเองไม่มีอะไรต้องน่าจะต้อง ลำบากใจหรือพะวงอะไรนะ ลูกก็ ดีมาก
อย่าค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะคุณนายขาคือคุณนายจะวางใจนี้ไม่ได้เลยคือ จากน้ำเสียงของคุณหนูเนี่ยนะคะอรัญชดาจับได้ว่าคุณหนูเนี่ยมีความหม่นเศร้า ความหม่นเศร้าที่เกิดจากเมื่อตอนที่วันฝนตกเลยค่ะคุณนายขาความรู้สึกของคุณหนูเนี่ยมันเหมือนกับว่าเธอมีความหลังอะไรสักอย่างเมื่อวันฝนตกค่ะ
ฝนตกจริงสิ ตั้งแต่ลูกอินกลับมาด้วยสภาพที่เปียกปอน ลูกอินก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
วันที่ฝนตกเลยครับคุณนาย
ใช่ ลูกอินอยู่กับใครอ่ะ
ไม่มีใครเนี่ยครับคุณนายครับตอนที่ผมไปรับมีแต่ คนขายลูกชิ้นกับ วินมอเตอร์ไซค์ครับ
มันจะต้องมีใครคนอื่นอีกแน่ๆเลยเนี่ย นายหวน
ครับ
ถ้าปิดบังอะไรฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่
เปล่าครับผม
ฉันชักเป็นห่วงแล้วนะ เดี๋ยวเย็นนี้เอารถออกเลย ฉันจะไปมหาวิทยาลัยจะไปดูด้วยตาของฉันเองหน่อย นี่ไปจัดการดูแลนะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วเป็นห่วงมากเลยเนี่ย
โอ้ย รู้ได้ยังไงวะเผลอหลุดไปเกือบซวย
ไอ้เว้ย
โอ้ย เบาก็ได้คุณนาย
ท่าทางจะมีอะไรปิดคุณนายอยู่นะ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณอัญญประเทศ
ฉัน คุณอรัญชรายะ นี่ อย่าให้ฉันรู้นะ เพราะว่าถ้าฉันรู้แล้วก็ฉันจะต้องเป็นคนแรกที่ได้ฟ้องคุณนายศรีตังเพื่อเอาหน้า
ตัวอีก
แกว่าอะไรนะ
มันช้า
ลาออกใน3 วันเนี่ยนะ
เขามีกฎห้ามด้วยเหรอคะ
เปล่าจ้ะคือ แค่ พี่อยากจะให้น้องเนี่ย ตัดสินใจดีๆอีกครั้งหนึ่ง นี่น้องยังไม่รู้จักชมรมเลยยังไม่ได้สัมผัสเลยว่าค่ายของเราเนี่ยเป็นยังไง
พี่คะคือช่วงปิดเทอมที่บ้านอินจะไปทัวร์ยุโรปกันค่ะ
เหรอ อย่างนี้นี่เองเนาะ พี่ว่านะ อย่างน้องเนี่ย เหมาะแล้วละจ้ะ ที่จะไปที่นั่นเนี่ย มีที่ช็อปเยอะแยะเลยนี่รู้สึก มีของแบรนด์เนม ของแพงๆแล้วก็ของแท้ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ยังไงพี่ก็ขอให้น้องเที่ยวให้สนุกนะ
งั้นตกลงอินกับนวลลาออกได้เลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยถือว่าน้องเนี่ยเป็นสมาชิกของชมรมนี้แล้ว ถ้าหากว่าน้องตัดสินใจจะลาออกเนี่ย พี่ขอแนะนำว่าให้น้องเนี่ย ปรึกษาพี่สาวประธานค่ายดีไหมจ๊ะ
อินว่าไม่ต้องดีกว่าค่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เอาเป็นว่าฝากพี่แพทขอโทษพี่สาวแทนให้อินด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทำไมน้องนวลไม่โทรมาสักทีวะ
เฮ้ยบ่นอะไรของเองวะเบิ้ม
ก็ข้าร้องนวลโทรมาละสิ
เฮ้ยนี่เองให้เบอร์เขาไปเหรอ
ก็น้องเขาขอจะให้ทำไงวะข้าก็ต้องให้เขาไป ขอเบอร์แต่ไม่ยอมโทรมา มันหมายความว่ายังไงวะเอกช่วยวิเคราะห์หน่อยสิ
โอ้ยเวรฝันกลางวันอีกแล้ว เอ็งมีโทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
โทรศัพท์อะไม่มี มีแต่โทรจิตหาเธอ เฮ้ย
เอ๊ะแล้วเองคิดว่าน้องเขาเนี่ยชอบเองเหรอ ก็เออสิวะ
ทำไมเหรอ
มันเป็นไปไม่ได้เองก็รู้ เหมือน หมาวัดกระดอกฟ้า เหมือนหมาที่อยากกินปลากระป๋องแต่มันไม่มีที่เปิดกระป๋องอ่ะ
เองนี่เชยระเบิดเลยว่ะเดี๋ยวเนี้ย ปลากระป๋องก็มีฝาเปิดเองได้แล้ว
ข้าเปรียบเทียบเว้ยข้าแค่ไม่อยากให้เองอ่ะฝันหวานลมๆแรงๆให้สาวมันฝันหวานเป็นคนเดียวเฮ้
อ้าวเฮ้ยเกี่ยวอะไรกับข้าวะ
น้องอินของเองอ่ะเป็นยังไงบ้าง อุตส่าห์ฝ่าฝนด้านต้นไปโทรหาไม่ใช่เหรอได้ความว่าไงบ้างอ่ะ
เป็นไงบ้างวะ
ฮะ เฮ้ยอ้าวกลับมาตอบก่อนเฮ้ยเฮ้ย
คนนี้อาจธรรมดาไม่มีค่าใดและก็ไม่ผู้ชายคนนี้อาจธรรมดาไม่มีค่าใด
เดี๋ยวผมไปหาที่จอดรถรอคุณนายนะครับ
อุ้ยคุณนายขา
อ๋อตายนี่มาเดินควงแขนกันแบบนี้ได้อย่างไรกันนี่มันสถานศึกษานะ
คุณนายขาแล้วคุณหนูจะไปเหลืออะไรอะคะโอ้ตายแน่นะคะไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะมันรู้ว่าคุณหนูของอรัญชลานะรวยมันก็จะต้องตามมาจีบจ้องคอยหวังจะฮุบสมบัติยังไงล่ะคะคุณนายคะคุณนายอย่ายอมนะคะ
ตายตายตายนี่ฉันถึงจะต้องมาดูด้วยตาของฉันเองไงล่ะ
โทรไปบ้านสาวไฮโซอ่ะมันก็ต้องมีอุปสรรคมั่งสิวะ มันไม่ใช่ว่าจะโทรกันง่ายๆนะเว้ย เองต้องพยายามหมั่นโทรโทรเยอะเลยนะจีบสาวไฮโซอ่ะมันไม่ยากหรอกถ้าเองรู้จักพยายามอ่ะ
โอ้โห ไอ้เบิ้มเองพูดอย่างกับว่าเองจีบน้องนวลติดแล้วงั้นแหละ
ตอนเนี้ยข้ากำลังพยายามลุกหนักเว้ย ว่าแต่ว่าพวกเองอ่ะ เดี๋ยวทำห้องรกก็แล้วกัน เดี๋ยววันเปิดหอเนี่ยน้องข้าพาน้องนวลมาเนี่ยเดี๋ยวจะอายเขาตายเลย
ปล่อยมันฝันหวานไปคนเดียวกันนะ
เฮ้ยเอก แถวนี้มีนักร้องลูกทุ่งมาเปิดคอนเสิร์ตด้วยเหรอวะ
ไหนวะ
นี่ไง
เฮ้ย ทำไมข้าไม่รู้เรื่องเลยวะ นี่คณะไหนมารับน้องวะเนี่ยโอ้โหลงทุนสุดๆเลยเนี่ย พวกเรา
ฉันจะไปที่คณะบริหารธุรกิจไปทางไหนจ๊ะ
นั่นไง คณะบริหารธุรกิจ เฮ้ยลงทุนขนาดนี้เลยเหรอวะ
ข้าไม่รู้เรื่องนะเว้ย
เอ้า
เฮ้ย วงอะไรวะข้าไม่เห็นรู้จักเลย
ก็ข้าบอกว่าข้าไม่รู้เรื่องไง
คุณนายถามพวกเธอพวกเธอก็ตอบสิ
ทางนี้ครับ
ทางนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็เท่านั้นน่ะ คุณนาย คุณนายคะ นำไปสิ
ขอบใจนะ อรัญชรา ตายตายตายสกปรกมากอยู่กันได้ยังไงอรัญชรา
คุณนายอย่าเอามือไปจับ
เดี๋ยวเดินไปสุดทางนี้ก็ถึงแล้วครับ
นี่ แล้วพวกเธอเนี่ยอยู่คณะบริหารนี่ด้วยหรือเปล่า
อ๋อครับผมอยู่คณะบริหารครับอยู่ปี 4แล้วครับ
ผมก็บริหารครับบริหารเสน่ห์ตัวเอง <laughs> ไม่ขำกันเหรอครับ
คุณนายไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกเธอนะจำไว้
แหมป้าก็ ว่าแต่ว่าแถวเนี้ยมีคอนเสิร์ตลูกทุ่งด้วยเหรอครับ ทำไมถึงแต่งตัวเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ไอ้เบิ้ม
เรียกใครป้า
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ เขา คือเป็นคนอย่างเงี้ยครับ เออ คุณน้ากำลังหาใครเหรอครับเดี๋ยวผมเผื่อผมจะช่วยได้
ฉันจะมาหาลูกสาวฉัน
ลูกสาวเหรอครับ <laughs> ใครเหรอครับเผื่อผมรู้จัก
ไม่ใช่กงการอะไรของเธอหรอก
สวยเลยว่า เฮ้ย แม่ขนาดนี้ลูกสาวจะขนาดไหนวะ
คุณนายขาคุณนายขา ไอเด็กพวกนี้ค่ะ
ลูกสาวฉันน่ะจะขนาดไหนไซส์ไหนน่ะไม่สำคัญหรอกแต่ฉันอยากจะบอกกับพวกนักศึกษาอย่างพวกเธอซะเลยนะไม่ต้องริอ่านมาข้องแวะกับลูกสาวฉัน เพราะว่าหงส์น่ะต้องอยู่ส่วนหงส์ไม่มาเกลือกกลัวกับพวกกาหรอกจำไว้ด้วย
จำใส่หัวพวกแกไว้ คุณนายรอด้วยค่ะ
โอ้โห แสดงว่าพวกเขาไม่เคยไปเขาดินนะเนี่ย
ทำไมวะ
เอ้าก็เขาเลี้ยงกากับหงส์รวมกันหมดนะสิ